ในละหมาดนั้นดีอย่างไรละหมาดมีคุณค่าอย่างไรวันนี้มีคำตอบครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลลาฮิบินิอ์มะติฮิตะติมุศศอลิฮัต วัสศอลาตุวัสสลามุอะลามันลานบีบะอดะฮ์วะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมตัสลีมันกะซีรออัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้รักยิ่งครับ เรื่องของการละหมาด เป็นสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงรักทรงเมตตาเรา โดยพระองค์ทรงให้ในการละหมาดเนี่ยมีคุณค่าที่คู่ควร ละหมาดมีแต่เราะห์มะห์ความเมตตาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามา ละหมาดเป็นสะพานเชื่อมโยงระหว่างเรากับเราะห์มะห์ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วันหนึ่งอย่างอย่างน้อยเราต้องละหมาดห้าเวลา ในละหมาดนั้นดีอย่างไรละหมาดมีคุณค่าอย่างไรวันนี้มีคำตอบครับ อัมมุศศอลาตุฟะชะนุฮา ฟี ตัฟรีกุลกัลบิวะตักวียะติฮิวะชัรฮิฮิการละหมาดโดยเรื่องของละหมาดในประเด็นที่ว่าเรื่องการทำให้จิตใจ จิตในเรื่องของการทำให้จิตใจนั้นมีสมาธิการนั้นจิตใจนั้นได้จดจ่อ วะตักวียะติฮิและในการที่สร้างสร้างพลังให้กับจิตใจ วะชัรฮิฮิในประเด็นที่ว่าเรื่องความเบิกบานความโล่งใจของจิตใจ วะลัซซะติฮิความ ความสุขความอร่อยอร่อยที่จิตใจของเราได้สัมผัส อักบรุชะนินมันเป็นประเด็นที่มีความยิ่งใหญ่ที่สุดใช่ไหมครับประเด็นที่เราอยากให้ยังมีความสุขได้เจอความสุขได้เจอความพลังที่อยู่ในจิตใจของเรา เจอสมาธิที่จดจ่อ ว่าฟีฮาในละหมาดนั้นอิตติซาลุกัลบิวัรรูฮุบิลละเป็นการเชื่อมเป็นการ ทำให้จิตวิญญาณทำให้วิญญาณ แล้วก็หัวใจนั้นได้เชื่อมกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ประเด็นนี้เป็นเรื่องที่มีความสำคัญไหมน้องครับการละหมาดนั้นเป็นการทำให้จิตใจ จิตวิญญาณของเรานั้น ได้เชื่อมได้ติดต่อกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วัตตะนะอุมุ บิซิกริฮาและเป็นการสร้างความสุขละหมาดคือการสร้างความสุข โดยการที่ได้รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั้นใครที่ละหมาดแล้วยังไม่มีความสุขละหมาดแล้วยังมีความเครียดแสดงว่ามันต้องมีอะไรผิดสักอย่างหนึ่งไปนะครับ ละหมาดแล้วต้องให้มีความสุข วะบติฮาญิ บิมูนายาติฮาและการที่เขานั้น มีความเบิกบานมีความปิติยินดี ที่ได้เข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการละหมาดว่าเราได้ตักบีรอัลลอฮุอักบัรประหนึ่งว่าเราได้เข้าเฝ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความใกล้ชิดความสนิท นะครับความรัก ความเทิดทูนที่เรามอบให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาละหมาดเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้เข้าถึงสิ่งนี้ วัลวุกูฟบัยนะยะดัยฮิการหยุดอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรามีสมาธิเราจดจ่อ เราอยู่ใกล้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประหนึ่งว่าเรานั้นเห็นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันตะบุดุลลอฮ์อัลอิห์ซานคำว่าอิห์ซานความดีขั้นสูงสุดอันตะบุดุลลอฮะกะอันนะกะตะรอฮุ การที่ทำ ท่านทำอิบาดะห์กับอัลลอฮ์ยกตัวอย่างเช่นการละหมาดประหนึ่งว่าท่านเห็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ความรู้สึกของเรา ความรู้สึกตาเรา ตาจริงเราตาใจเราจิตวิญญาณของเรานั้นประหนึ่งว่าเรานั้นเห็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์นั้นอยู่เบื้องหน้าเรา ฟะอิลลัมตะกุนตะรอฮูแม้ว่าท่านไม่อาจที่จะเห็นอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงยิ่งใหญ่ เหนือ สิ่งที่เราจะได้สัมผัสอัลลอฮ์ในโลกดุนยานี้แต่ให้เราได้มีความสำนึกว่าฟะอินนะฮูยะรอกะ เพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงเห็นเรา ในพฤติกรรม ในสิ่งที่เราได้แสดงออกและเห็นเราสิ่งที่เราสิ่งที่เรานึกเห็นเราในสิ่งที่เราคิด นั่นเป็นการละหมาดเนี่ยเป็นการ ตัฟรีกเป็นการขจัดนะเป็นการขจัดสิ่งที่ไร้สาระสิ่งที่เป็นขยะในจิตใจสิ่งที่เป็นขยะในความคิดนั้นออกไป ให้จิตใจของเราได้โฟกัสอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้สร้างผู้ทรงเมตตาผู้ทรงกรุณา ผู้ทรง พร้อมที่จะช่วยเหลือเราผู้ทรงที่จะให้ความดีงามกับเรา วัสติอมาลิญะมีอิลบะดะนิวะกุวาติฮิวะอาลาติฮิฟีอุบูดียะติฮิอันนี้เป็นประเด็นหนึ่งที่มีความสำคัญครับละหมาดนะคือเป็นการใช้อวัยวะทั้งหมด ของร่างกายเรา ครับเป็นตาเป็นปากเป็นลิ้นเป็นมือ เป็นหน้าผากเป็นหัวเข่านั้นใช้ทั้งหมดเลย ฟีอุบูดียะติฮิในการแสดงออกถึงการเป็นบ่าวในการสักการะในการอิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ละหมาดขณะที่เราสุญูดเจ็ดอวัยวะของเราได้สุญูดกับอัลลอฮฺอวัยวะที่แปดที่มีความสำคัญคือในหัวใจที่เรามีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นั่นการละหมาดคือเป็นการใช้อวัยวะทั้งหมดที่อยู่ในในเรือนร่างของเราที่เราควบคุมได้นั้นแสดงออกถึงการเป็นบ่าวในการสักการะอิบาดะห์กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะยะตออุกุลลิอุฎวิน ฮัซะฮูมินฮาการมอบสิทธิส่วนของทุกอวัยวะที่จะต้องให้กับอวัยวะเนี่ย ให้กับสิ่งนี้ หมายความว่าอย่างไรครับหมายความว่าใจของเราส่วนสิทธิ์ ของหัวใจเราที่พึงจะได้คือมอบสิทธินี้ให้เขาได้หัวใจของเรานั้นได้ดื่มด่ำได้นึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หน้าผากของเราส่วนของเราส่วนของหน้าผากของเราที่สิทธิของหน้าผากของเราที่เขาพึงจะได้รับจากเราคืออะไรฮะ ได้สุญูดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ลิ้นของเรา สิทธิของลิ้นของเราที่เขาพึงจะได้รับจากเราคือคืออะไรครับใช้ลิ้นของเรานั้นอ่านฟาติฮะห์ ซิกรุลลอฮ์รำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นการละหมาดนั้นคือการมอบสิทธิทุกส่วน นะครับของอวัยวะของเรานั้นให้กับเจ้าของผู้เป็นให้กับเจ้าของ วัชติฆอลิฮิอันิตตะอัลลุกิบิลคอลกิ และการใช้อวัยวะ ทั้งหมดเลยนั้น วัชติฆอลิฮิอันตะอัลลุกิบิลคอลกิการที่เขาใช้อวัยวะทั้งหมดในร่างกายของเขานั้น ออกห่าง ละทิ้งออกห่างจากการที่เชื่อมโยงจากการที่นั้นจะต้องอาศัยมัคโลก ปกติพี่น้องครับชีวิตเราเนี่ยก็จะใส่ก็จะจดจ่อก็จะตอบโจทย์กับคนกับเหตุการณ์เรื่องราวต่างๆ นะครับ เราก็จะหมกมุ่นใจเราก็จะมีความคิดก็จะสับสนในจิตใจของเราทั้งหมดที่อยู่กับคนนั้นอยู่กับ ลูกอยู่กับครอบครัวอยู่กับสามีอยู่กับเพื่อนฝูงจนกระทั่งว่าลืมนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ช่วงแห่งการละหมาดนั้นเป็นช่วงพิเศษพี่น้องครับ ที่เรานั้นใช้ใช้สมาธิของเรานั้น จดจ่อกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็พยายามที่ออกห่างจากการตะอัลลุกนะครับเกี่ยวพันกับการที่ติดการยึดการติดการถือกับคนกับมนุษย์ทั้งหมดเลยออกไป วะมุลาบะซะติฮิวะมุฮารบะติเช่นเดียวกันเลยการที่เรานั้นละทิ้งที่จะต้องไป มุลาบะซะต้องไปปะปนต้องไปปฏิสัมพันธ์ติดพี่น้องครับมากจนเกินไปในช่วงนั้นซึ่งเป็นสิ่งที่มันเกินมากเกินความจำเป็นไป การละหมาดมันทำให้เราได้มีสมาธิได้จดจ่อได้ติดต่อกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตัด จากการพึ่งพิงตัดจากการตอบโจทย์ ความต้องการของผู้คนของมนุษย์ วันจิซาบิ กอวียัลกัลบิฮิวะยะวะริฮิอิลาร็อบบิฮิวะฟาติฮิ และการดื่มด่ำการสร้างพลังทำให้หัวใจของเรานั้นมีความดื่มด่ำนะกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้สร้างของเรา พี่น้องครับเรื่องที่มีความสำคัญ การละหมาดหลายครั้งที่เราเนี่ยขาดความดื่มด่ำขาดความซาบซึ้ง ขาดความลึกซึ้ง ในความรักที่ต้องมีกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ขาดความซาบซึ้งที่เราเนี่ยจะต้องชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะต้องพึ่งพิงจะต้องอาศัยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการละหมาดเนี่ยเป็นการทำให้เราเนี่ยได้เข้ามาในจุดจุดนี้ฝึก จิตใจของเราตัวเรานั้นให้เราอยู่ในจุดนี้นะครับว่าลินจิซาบิกอวียลก กอกอวียกอลบิฮิวายาวาริฮิสร้างพลังในความดื่มด่ำในความลึกซึ้ง กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะรอฮะติฮิมินอะดูวิฮิ ฮาละตัศศอลาติ มาซารัตบิฮิมินอักบริอะดวิยะติวัลมุฟริฮาติว อักซิยะติอัลลตีลาตุลาอิมุอิลลัลกุลูบการละหมาดเนี่ยมันมันทำให้การละหมาดเนี่ยมันกลายเป็น เป็นเครื่องมือ ที่ยิ่งใหญ่ ที่ทำให้เราได้มีความสุขเป็นเครื่องมือเป็นสะพาน หรือว่าเป็นยาวิเศษ ที่ทำให้เรานั้นมีความสุขทำให้เรานั้นคลายจากความวิตกกังวลทำให้เรานั้นคลายจากความเครียดทำให้เราคลาย จากการยึดติดอยู่กับผู้คน วัลมุฟริฮัตเป็นสิ่งที่สร้างความสร้างสร้างความสุขให้กับเราสร้างความปิติยินดีสร้างความเบิกบานให้กับเราวัลอักซิยะห์ และถือว่าอาหารนั้นเป็นเป็นอาหารละหมาดเป็นอาหารทางจิตวิญญาณ อัลลตีลาตุลาอิมุอิลลัลกุลูบอัศศอลิฮะอัศศอฮีฮะซึ่งจิตซึ่งสิ่งการละหมาดนี้ที่ทำให้เรานั้นได้มีความสุข ได้อาหารทางจิตวิญญาณเนี่ย อัลลตีลาตุลาอิมุซึ่งไม่มีสิ่งใดที่จะเหมาะสมที่จะคู่ควรอิลลัลกุลูบอัศศอลิฮะนอกจากหัวจิตหัวใจที่สะอาด ครับหัวจิตหัวใจที่ ที่ที่ไม่ป่วย นั้นใจเราเมื่อเราได้ละหมาดได้มีสมาธิอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตอบโจทย์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้พยายามขจัดขยะความขยะความเครียดขยะเรื่องไร้สาระออกไปในจิตวิญญาณของเรามันทำให้จิตวิญญาณของเรานั้นเป็นจิตวิญญาณที่ซอฮีฮะห์ที่สะอาดที่บริสุทธิ์ที่ถูกต้อง และเมื่อวิญญาณจิตหัวใจของเรานั้นเป็นหัวใจที่สะอาดที่บริสุทธิ์และพี่น้องครับความสุขเนี่ยก็จะเข้ามาแทนที่เหมือนเราพยายาม ขจัดน้ำ น้ำเสียออกไปน้ำดีก็จะเข้ามาแทนที่ทำให้จิตใจของเรา นั้นมีความสุขจิตใจของเรานั้นมีความโล่งมีความสบาย สบาย ในทางตรงกันข้ามว่าอัมัลกุลูบุลอาลีอาลีละ ฟะฮิยะกัลอับดานอันหนึ่งส่วนจิตใจที่ป่วยจิตใจที่มีขยะจิตใจที่มีแต่เรื่องราวที่เป็นเรื่องของดุนยาจิตใจที่หมกมุ่นฝักใฝ่อยู่กับเรื่องของคนเรื่องของของ ในเรื่องของดุนยาเรื่องของทางโลกนี้เพียงอย่างเดียวเลยฟะฮิยะกัลอับดานมันก็ไม่ต่างอะไรกับร่างกายหรอกครับเพราะจิตใจจิตใจที่ไม่มีสมาธิจิตใจที่กระจัดกระจายจิตใจที่ แตกสลายนะครับจิตใจที่ไม่ได้รวมศูนย์ พอจิตใจไม่ดีจิตใจมีปัญหาแล้วมันทำให้ร่างกายของเรานั้นมีปัญหาไปด้วยจิตใจเราก็เจ็บไปด้วยจิตใจเราก็มีความ ร่างทำทำให้ร่างกายของเรานั้นป่วยไปด้วยทำให้ร่างกายของเรานั้นอ่อนเพลียไปด้วย ลาตุนาซิบุฮาอิลลัลอัฆซิยาอัลฟาซิละนั้นจิต หัวจิตหัวใจที่ที่เป็นโรคนั้นมันก็ไม่มีอะไรที่เหมาะสมที่คู่ควรครับนอกจากอัลซิยาอัลฟาอัลฟาซิละนอกจาก อาหารที่เป็นขยะนะครับอาหารส่วนเกินคืออาหารที่เป็นขยะ นั่นคือเรื่องที่มีความสำคัญไปนะครับเมื่อจิตใจเราดีจิตใจเรามีความสงบ จิตใจเรามีสมาธิ จิตใจเรามีพลังมีความสุข จิตใจของเรามีความลึกซึ้งดื่มด่ำในเนี้ยมากในความโปรดปรานของอัลลอฮ์จิตใจของเรานั้นได้ผูกพันกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มันทำให้ร่างกายของเรานั้นมีพลังมีความดีแต่ในทางตรงกันข้ามถ้าจิตใจของเรานั้นเป็นจิตใจที่เต็มไปด้วยเรื่องของดุนยาเต็มไปด้วยอาการป่วย นะครับ สิ่งนั้นมันก็จะเป็นผลร้ายกับร่างกาย ขึ้นประเด็นใหม่ไปน้องครับ ท่านดอกเตอรอาอิดอัลกอรนีได้เชื่อมโยงให้เราเห็นคุณค่าของการละหมาดโดยท่านได้กล่าวว่าฟัสศอละห์ดังนั้นการละหมาดเนี่ย มินอักบริลมินอักบริลเอานิอะลาตัฮซีลิมาซาลิฮิดดุนยาวัลอาคิเราะห์ถือว่าเป็นเครื่องมือตัวช่วยทำให้เราได้รับ ประโยชน์ต่างๆทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์เป็นเครื่องมือที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เป็นเครื่องมือ เป็นสะพานที่มีความสำคัญที่สุดที่จะทำให้เราได้รับความสุขความดีทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์ วะดัฟอะมาฟาซิดิลมาฟาซิดิดดุนยาวัลอาคิเราะห์และเป็นเครื่องมือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่จะขจัดป้องกัน ภัยพิบัติ หายนะทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ละหมาดเป็นสิ่งที่มีความสำคัญพี่น้องครับ รายละเอียดเป็นอย่างไรวะฮิยะมันฮาตุนอานิลอาซามละหมาดเนี่ยเป็นหนึ่งในเป็นหนึ่งในเครื่องมือที่ ห้ามความชั่ว ยับยั้งความชั่ว บางครั้งอารมณ์นับสูมาครอบงำเราทำให้เรานั้นหลงอยู่กับเรื่องของดุนยา แต่พอเราได้ละหมาดเราได้รีเซ็ต เราได้อยู่กับอัลลอฮ์ เราได้ทำให้จิตใจของเรามีความสงบ ละหมาดจึงเป็นตัวแปรสำคัญละหมาดจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่มีความสำคัญที่จะระงับความชั่วได้ วะดาฟิอะตุนลิอุมูริอะดาอิลกอลบิละหมาดเป็นสิ่งที่มีความสำคัญที่ป้องกันและขจัดโรคที่ขึ้นขึ้นจากหัวใจ ครับทั้งโรคที่เป็นโรคจริงๆโรคหัวใจของเรา หรือโรคที่เป็นนามธรรมหัวใจของเราที่มีความกัดกุ้มที่มีความโศกมีความเศร้า มีความสำคัญไหมน้องครับ เพราะว่า ละหมาดมันทำให้เรามีความสุขครับพี่น้องครับคนที่มีความสุข โรคหัวใจเนี่ยไม่ไม่ชอบพี่น้องครับแต่โรคหัวใจเนี่ยชอบคนที่มีความเครียดมีความกังวล นั่นคือโรคหัวใจเนี่ย ชอบคนแบบนี้และเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญครับที่ทำให้คนเป็นโรคหัวใจ ละหมาดจะช่วยทำให้เราสิ่งนี้นั้นเราก็สังเกตพี่น้องครับว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยละหมาดและเข้าถึงจิตวิญญาณที่แท้จริงการละหมาดละหมาดทำให้เราได้มีสมาธิจดจ่อกับอัลลอฮ์ พยายามคิดเรื่องของอัลลอฮ์คิดกับเรื่องของอัลลอฮ์ติดกับเรื่องของอัลลอฮ์ตัดกับเรื่องของมนุษย์พี่น้องครับมันทำให้ใจเรานั้นคลายใช่ไหมครับจากเคยที่เครียดจากเคยที่กังวล กับเคยที่เคยโศกอยู่เมื่อได้ละหมาดแล้วมันจะทำให้ใจเรานั้นมีความ มีความมีมีความสุขอ่ะพี่น้องครับ และมันทำให้จิตใจหัวใจหัวใจของเรามีพลังใจของเรามีความเข้มแข็ง กล้ามเนื้อหัวใจของเรานั้นจะมีความเข้มแข็ง ไม่ผิดพี่น้องครับท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกครั้งที่ท่านมีความกังวลมีความเครียดมีความวิตกกังวลกับเรื่องใดก็ตาม ท่านท่านก็จะฟาอิซาฮาซาบะฮูอัมรุนฟาซิอะอิลัสศอละห์ ท่านรอซูลุลลอฮ์ทรงกังวลทรงเครียดกับเรื่องใดก็ตามท่านก็จะรุดสู่การละหมาด เห็นไหมฮะว่านั่นการละหมาดเป็นหนึ่งในเยียวยาที่มีความสำคัญในการที่จะป้องกัน นะครับแล้วก็รักษาโรคหัวใจ ทั้งหัวใจที่เป็นจริงๆเป็นโรคหัวใจจริงๆหรือโรคหัวใจที่เป็นนามธรรมที่มีความเครียดมีความกังวล ว่ามุตริดะตุลลิดดาอานิลญะซัดและเป็นหนึ่งในสิ่งสำคัญที่ที่พยายาม ผลักไส โรคที่เกิดขึ้นทางร่างกาย ป้องกันพยายามไล่ ขจัดโรคที่จะเกิดขึ้น นั้นพอจิตใจของเรามีความสงบจิตใจของเรานั้นมีความเบิกบานมันเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์สำคัญ ในการป้องกันในการเยียวยาโรคต่างๆที่จะเกิดขึ้นคือโรคจริงๆเลยพี่น้องครับร่างกายเราเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงสร้างมาเนี่ยให้มีภูมิคุ้มกัน ระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายเรา โดยเฉพาะเม็ดเลือดขาวนะพี่น้องครับมันเป็นระบบที่มันจะช่วยช่วยให้ป้องกันโรคร้ายต่างๆที่จะเกิดขึ้นมา เม็ดเลือดขาวนะครับมันมีความความใกล้ชิด อย่างมากครับกับอารมณ์กับจิตใจของคนคนนั้น เมื่อคนคนนั้นนั้นมีจิตใจที่โล่งมีความสงบพี่น้องครับเม็ดเลือดขาวเนี่ยเขาจะทำหน้าที่อย่างเต็มที่เลยมันจะเป็นสิ่งที่จะมาป้องกันโรคร้ายต่างๆที่จะเกิดขึ้นได้มันเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญพี่น้องครับ วะมุนวิเราะวะมุนวิเราะตุลลิลกอลบิละหมาดทำให้หัวใจเนี่ยมีรัศมี จิตใจของเราจะมีความสะอาด คิดนึกถึงในสิ่งที่ดีได้เห็นในสิ่งที่ดีได้เห็นในสิ่งที่มีคุณค่ากับเราได้เพราะจิตใจของเรานั้นได้ชะล้างด้วยกับละหมาดอย่างน้อยห้าเวลาในแต่ละวันใช่ไหมครับแล้วก็ละหมาด สำคัญนะครับไม่ใช่แค่ร่างของละหมาดอย่างเดียวแต่ใจต้องละหมาดด้วยอันนี้สำคัญ บางครั้งเราละหมาดแล้วเรายังมีความเครียดมีความกังวลละหมาดแล้วก็ยังมีความทุกข์ก็แสดงว่า มันมีอะไรผิดพลาดสักอย่างในละหมาดของเราโดยเฉพาะในประเด็นที่ว่าละหมาดแล้วใจไม่ได้ละหมาดนี่แหละครับนั่นประเด็นสำคัญพี่น้องครับละหมาดแล้วใจต้องมีรัศมีมีความโล่ง หนึ่งในจิ๊กซอว์ที่มีความสำคัญที่ทำให้จิตใจของเรามีความโล่งแบบนี้มีรัศมีได้คือละหมาดแล้วใจต้องละหมาด ต้องพยายามขจัดขยะขยะ นะครับเรื่องของดุนยาออกไปให้ได้มากที่สุด และนำ นำความรักความโปรดปรานนำความสนิทชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามาแทนที่ ว่ามุบัยฎอตุลิลวัจละหมาดทำให้ใบหน้ามีรัศมี ครับไม่ต้องใช้เครื่องสำอางไม่ต้องใช้ครีมอะไรมากมายไปนะครับละหมาดให้เป็นประจำละหมาดแล้วทำให้ได้เข้าถึงละหมาดที่แท้จริงละหมาดนั้นใบหน้าจะมีรัศมี ว่ามุนัชชิตะตุลินญะวาริฮ์วันนัฟซิละหมาดมันทำให้อวัยวะและจิตวิญญาณเนี่ย นะครับมีความกระตือรือร้น นั่นคือสิ่งที่มีความสำคัญหนึ่งในสิ่งที่มีความสำคัญเพราะละหมาดแล้วเรามีความสุขมีความมีอยากมีชีวิตแล้วก็มีชีวาพี่น้องครับอยากจะทำในสิ่งที่ดีๆอยากตื่นขึ้นมาได้ละหมาดอยากละหมาดแล้วนั้นอยากจะทำในสิ่งที่ดีๆที่มีประโยชน์ที่มีคุณค่า วาจาลิบะตุลลิริซละหมาดนั้นนำมาซึ่งริสกีจะช่วยทำให้เกิดริสกีพี่น้องครับละหมาดแล้วอะไรก็จะดีขึ้นทำมาหากินก็จะขึ้นมีบารอกะห์นั่นอย่าลืมพี่น้องครับละหมาดแต่เช้ามา ก่อนที่จะทำอะไรก่อนที่จะเข้าครัวทำอะไรก็ตามพี่น้องครับอย่าลืมละหมาดก่อนที่จะออกไปทำมาหากินจะไปส่งของจะไปเลือกสวนไร่นาให้ได้ละหมาดวันนี้วันศุกร์พี่น้องครับยังไงให้ได้ละหมาด นะครับเจ็ดตั้งเวลาได้ตั้งเวลาไว้วางแผนไว้ว่าจะต้องมาละหมาด ละหมาดทำให้ริสกีของเรานั้น เพิ่มขึ้นมีบารอกะห์ในริสกีง่ายสะดวกในการแสวงหาริสกี วาดาฟิอะตุลลิซุลมิละหมาดนั้นเป็นสิ่งที่มาป้องกัน การโกงการทุจริตที่จะเกิดขึ้นกับเราใครที่จะคิดไม่ดีคิดร้ายกับเราเนี่ยฮะ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงป้องกันให้เราได้ ในระดับหนึ่ง วะนาซิรตุลลิลมัซลูมละหมาดเป็นสิ่งที่จะมาช่วยให้มีชัย เหนือคนที่คดโกงเราทุจริตกับเราคิดไม่ดีกับเราละหมาดนี้จะช่วยให้เราได้ชนะเขาไปน้องครับ เป็นสิ่งที่มีความสำคัญทุกครั้ง ที่ท่านรอซูลุลลอฮ์และบรรดานบีนะอยู่ในภาวะที่เพลี่ยงพล้ำศัตรูเนี่ยจะทำร้ายศัตรูจะกลั่นแกล้งแต่พอได้ละหมาดพี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงช่วยทรงช่วยให้มีทางออกทรงช่วยให้ได้รับชัยชนะ วะกอมิอะตุลลิอัคลาติชชะฮวาตละหมาดนั้นเป็นการถอน นะสิ่งที่มาปะปนในอารมณ์ความรู้สึกสิ่งที่มาปะปนสิ่งที่เป็นขยะ นะครับในอารมณ์ความรู้สึกของเรา ที่มันปนเปื้อนในเรื่องของดุนยาคิดตอบโจทย์ความสุขในดุนยานี้อย่างเดียวลืมเรื่องอาคิเราะห์ ลืมนึกขอบคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นละหมาดจะเป็นตัวช่วยสำคัญในเรื่องในประเด็นนี้ว่าจะวะฮาฟิซาตุลลินยะมะละหมาดเนี่ยจะเป็นสิ่งที่มาปกปักรักษาเนียมะให้อยู่กับเราตลอดกันพี่น้องครับสุขภาพที่ดีบ้านครอบครัว ริสกีหน้าที่การงาน นะครับนั่นเป็นถือเป็นเนียมะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรามาละหมาดจะเป็นสิ่งที่มาปกปักรักษาให้สิ่งที่ดีๆนั้นอยู่กับเรานะครับอยู่กับเราตลอดไป และทำให้เรานั้นได้รับเนียมะอันยิ่งใหญ่คือในอาคิเราะห์คือสวรรค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสังเกตเห็นไหมครับบางคนเนี่ยไม่ละหมาดไม่ คนไม่ละหมาดคือคนไม่รู้จักสำนึกในบุญคุณของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ครับแล้วเขา จะเก็บรักษาเนี่ยมาความโปรดปรานได้ยืนยาวได้สักเท่าไหร่ล่ะพี่น้องครับ นั่นหนึ่งในสิ่งที่จะช่วยให้เราได้รักษาความโปรดปรานที่อัลลอฮฺให้กับเรามานะครับสุขภาพที่ดีบ้านที่ดีริสกีที่ดีพี่น้องครับการละหมาดเนี่ยจะช่วยรักษาสิ่งนี้ไว้ให้กับเรา วะดาฟิอะวะดาฟิอะตุลินนิกมะละหมาดเป็นสิ่งที่มาขจัดความทุกข์ ความลำบากพยันอันตรายต่างๆที่จะเกิดขึ้นกับเราขอให้ละหมาดก่อนละหมาดนั้นเป็นด่านสำคัญ ครับที่จะป้องกันในเรื่องนี้ นะที่จะปกปักรักษาเรา วะมุนัซซิวะมุนัซซิละตุลิเราะห์มะฮ์ละหมาดเป็นสิ่งที่ทำให้เราะห์มะฮ์ความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเกิดขึ้นกับเราละหมาดแล้วสิ่งดีๆจะเกิดขึ้นกับเราเรื่องดีๆจะเกิดขึ้นกับเรา การช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเกิดขึ้นกับเราถ้าเราเนี่ยอยากจะได้เนียมะฮ์ความโปรดปรานจากอัลลอฮ์หนึ่งในสิ่งที่มีความสำคัญคือละหมาดให้ได้เป็นนะครับรักษาละหมาดให้ได้ ว่ากาชีฟะตุลินนิกมะฮ์วะกาชีฟะตุลิลกุมมะฮ์และละหมาดเนี่ยเป็นสิ่งที่มาปัดเป่า ความทุกข์ความลำบากความโศกเศร้าเสียใจที่จะเกิดขึ้น นั่นคือเรื่องของละหมาดคุณค่าของละหมาดเห็นไหมครับว่าละหมาดนั้นดีกว่าละหมาดนั้นมีสิ่งดีๆมากมายเกินที่จะพรรณนาให้ท่านได้ทราบละหมาดโดยสรุปก็คือคุณค่าของความดีทั้งดุนยาแล้วก็อาคิเราะห์ พี่น้องเราอยากจะมีความสุขพี่น้องเราจะมีเนี่ยอยากจะมีเนี่ยมาและอยากจะให้เนี่ยมาความโปรดปรานอยู่กับเราอยู่ตลอดเวลาหนึ่งในคำตอบที่ทุกคนจะต้องมีคือรักษาละหมาดให้ได้เลยพี่น้องครับและไม่ใช่รักษาเพียงแค่ว่าร่างของละหมาด เราจึงเห็นว่าในสิ่งที่ท่านแจ็คเอ็ดอัลกอรนีได้อธิบายกับเราส่วนใหญ่แล้วนั้นมันจิต เกี่ยวข้องกับอีกมิติหนึ่งพี่น้องครับมิติที่เป็นจิตวิญญาณมิติที่เป็นเรื่องของหัวใจพี่น้องครับ ละหมาดนั้นไม่ไม่ได้เพียงแค่ว่าร่างละหมาดไม่ใช่เพียงแค่ปากละหมาดแต่สิ่งที่มีความสำคัญและยิ่งมีความสำคัญในระดับลึก ที่แท้จริง เป็นบ่อเกิดของความสุขเป็นพลังของความดีความสำเร็จที่แท้จริงเนี่ยมันอยู่ที่ใจละหมาดด้วย ใจละหมาดร่างละหมาดใจละหมาดแต่สิ่งที่มีความสำคัญควบคู่ กันไปนั่นคือหัวจิตหัวใจที่ละหมาดได้ให้มีสมาธิให้ได้จดจ่อพี่น้องครับละหมาดทำยังไงให้สารแห่งความสุขหลั่งมาพี่น้องครับละหมาดแล้วขอให้มีความสุขละหมาดแล้วอย่าไปคิดเรื่องของดุนยาบางครั้งเราละหมาดแล้วเครียดละหมาดแล้วเราหน้านิ้วคิ้วขมวดก็เพราะว่าเรานึกถึงเรื่องดุนยาเห็นไหมครับอย่าไปคิดแบบนี้ให้ได้จดจ่อกับอัลลอฮ์ให้นึกถึงเราะห์มะฮ์ความเมตตาของอัลลอฮ์ใจอยู่กับอัลลอฮ์ให้ได้นะครับแล้วก็พยายามวิงวอนขอกับอัลลอฮ์ในขณะที่เราละหมาดนะครับสมาธิที่มีความสำคัญมากเลยคำว่าคูชัวคำว่าตะวัดดุนั่นคือสิ่งนี้ฮะสิ่งที่เป็นข้างในใช่ไหมฮะนอบน้อมถ่อมตนใจมีสมาธิใจประหนึ่งว่าเราน่ะเห็นอัลลอฮ์แม้ว่าอัลลอฮ์ไม่เห็นเรา ให้มีความรู้สึกดังกล่าวในละหมาดละหมาดนั้นจะเป็นสิ่งที่มีความสำคัญในประเด็นนี้เป็นอย่างมากเลยขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาครับว่าให้พระองค์ทรงยกระดับจิตวิญญาณของเราในละหมาดยกระดับความสุขความดีความสำเร็จโดยผ่านการละหมาดนี้กันทุกคนครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรุฮ์อินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์